อย่าให้เห็น
ตำบักพริกแล้วแล้วเด้อจ้าบาดนี้โอ้ใส่บักเขือเครือเด้อบาดนี้ อ่า โคกสะใจมากเลยจ้ะโคกบักใหญ่
บ่สำคัญ
เอาใส่ขยะเลยเออ อันเฮาสิใส่ผงนัวนำบ่ใหญ่
ใส่ดอก
โอ้ยใส่น้อยแซ่บน้อยติ
รส อืม
ใส่หลายแฮ่งแซ่บเนาะ <laughs> น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าพร้อมเนาะ โอ้ยอัน เราต้องเข้าโฆษณาให้เฮาแล้วเดะนี่โอ้ขอโทษจ้ะ
เออเชฟไปทูนน่ะ
อันมือกลองก็สิสั่นจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าอันมือกลองบ่ทันได้กินข้าว
น้ำปลาร้าแซ่บๆเด้ปลา
<laughs> อันนั่งอยู่นี่ก็บ่ทันได้กินข้าวกันจักคนถามมือกลองแหมจ้ะ อ๋อ ปาดเป็นตาแซ่บคัก กลืนน้ำลายแล้วจ้ะนี่
มีด
เออเอามีดมาอั่น ปาดบักเคี่ยๆกับบักนาวอีกนะ
ไหว
เออ ปาดโถ นี่แหมออนซอนอันนี้แหมจ้ะ อัน ต้มเส้นแหมจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันมีเครื่องปรุงนำเด้จ้ะ เครื่องปรุงเฮาก็เป็นแบบว่า ต้นหอมอิหยังซี้ล่ะค่ะใส่ต้นหอมโรยเฮาปรุงเองเนาะคือจั่งก๋วยเตี๋ยวแหมค่ะ คือจั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเฮานี่ล่ะอืมแต่ว่าอันนี้เฮาใส่เส้นวุ้นเส้นหรือเส้นร่อนบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อ่า ตอนนี้เอื้อยเลากำลัง ยั่วยั่วยั่ว
ผงนัวใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ผงนัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป๊าด <laughs>
เขาสิขายออกตอนผงนัวนี่แหละ
มันเป็นตาแซ่บแรงแหมจ้ะโอ้ยมาดิ
เอารสชาติบ้านๆไม่เปรี้ยวนะคะ
เอาเอาบาดนี้ เอ้ย มันจั่งสิบ่คาวเนาะจ้ะเอื้อย
อืมบ่เปรี้ยวเด้มันบ่คาวดอกเพอไก่เขาต้ม
บ่เปรี้ยวปานใดบ่ อ๋อเราต้มแล้วเนาะต้มจนเปื่อยเนาะ
เรียบร้อยต้มใส่อย่างดีแล้ว
โอ้ ใส่ละมีเครื่องปรุงพร้อม นี่จ้ะเครื่องปรุงอัน ใส่อันต้มเส้นเฮาเนาะก็สิมีต้นหอมผักชีเนาะพริกไทยน้ำส้มน้ำตาลกระเทียมเจียวก็มีจ้ะ พริกพริกผงพริกป่นเฮานี่ล่ะค่ะ มีพร้อมเลยโอ้ยจะมัน
เชฟไพฑูรย์บ่ต้อง
จะมันเตรียมถ่าดีเนาะโอ้ยจะมันเป็นตาฮักคักเอื้อยเลาก็ได้
เชฟไพฑูรย์เฮาบ่ต้อง
จ้ะ
ใส่น้ำปลาเด้อเจ้าต้องเข้าโฆษณาทุกคนแล้วน่ะ
แม่นอันใส่แต่น้ำ ปลาแดกก็พอแล้วค่ะบ่ต้องใส่น้ำปลา อันน้ำปลาก็สิบ่ได้ใส่ตาคนแบกกุ้งบ่น้อ จั่งสิแซ่บเนาะเพิ่นว่าเดะ
อืม
เห็นเพิ่นใส่หลายคนหลายยี่ห้อแหม โอ้หลายอันหลายคนแล้ววะ ใส่ยี่ห้อนี้ก็สิแซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิได้ซื้อลองมาใส่เบิ่งเผื่อโฆษณาเพิ่นสิเข้าให้เราเนาะ <laughs> แม่นบ่
แม่นจ้ะ
<laughs> โอ้ยเอายั่วค่ะยั่วยั่ว กลืนน้ำลายนำแล้วเด้อค่ะคนอันนี้แหม ใส่อันเบิ่งหน้าคนอันนี้บ่
บัว อ๋อวางหน้าคนไร
เอามา โอ้มันกลับกล้องบ่ได้ตัวนี้
กับกล่องบ่ได้ อื ใส่บักหุ่งบดปะบ่ใส่เบิดเลย
จ้าบ่ต้องใส่เบิดเอาใหญ่ เออใส่ตีนไก่ได้เบิดแล้วโอ้ยบาดตีนไก่ได้บาด
ตีนไก่นะคะ
อ๋อ เอาลงไปเลยจ้ะ
อ่า เป็นจะแซ่บ
เอาลงไปเบิดเลยบาดนี้โอ้ยเนาะ อันซอนเด
เอากรรไกรให้หน่อยค่ะ
กอกันไก่แน่
เฮ้ยเงาะก่อนเงาะก่อน อันทับพี่กับยุรานเบิด
เออเอาไปยัง ยั่วบาดนี้จ้ายั่วยั่วยั่ว ผู้ไทยก็คือน้ำลายน้ำเลยจ้าโอ้ยหอมหอม อันโทรศัพท์มีกินได้คือสิได้กินอยู่ดอกจ้า หอมค่ะ มานี่เฮาสิใส่หยังใหญ่
ใส่ผักชีฝรั่งค่ะ
ชีฝรั่งผักใบเปบ้านเฮานี่บ่แม่นบ่
แม่นจ้า
ใบเอ่ออิหยัง
ใบกระเลื่อย
ใบเลื่อยเนาะเออใบเลื่อยต้นหอมนำบ่ใหญ่
ต้นหอมบ่ใส่
บ่ใส่บ่ ใส่แต่ใบเลื่อยใส่ผักอันหอมเปนี่แหละจ้ะ
พี่ตาเอาอันนี้ออกเขาสิเอาถาดเท
ดับข้าวเนาะดับข้าว มานี่เฮาสิ ซิมบ่ใหญ่บ่ต้องซิมดอกเนาะ
ต้องซิมแซ่บแล้วค่ะ ของเพิ่นแน่นอนอีหลี
เอ อ เป็นตาแซ่บบ่พี่ปาน
ตำเล็บมือนาง
เฮ้ย
ตำตีนไก่คักๆ
ตีนไก่เลยแหละนี่ตีน
เอาชิมสิคะชิมสิคะ
นี่ล่ะ
โอ้ย ใส่ละ กล่องบ่โฟกัส